ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพร พารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดป่าช้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เพื่อนำหาตัวดีตัวเด็ดฝากตอน FC แฟนช่องคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะพี่น้องสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะวันนี้แอดก็สิพากราบพระอาจารย์พร้อมๆกันเนาะค่ะว่าอาจารย์เพิ่นใกล้โค้งสุดท้ายจวนจ่อมอมาแล้วเพิ่นได้ตัวดีตัวเด็ดอันใดฝากตอน FC แฟนช่องแน่เนาะค่ะ
มานี่เราบอกว่า ผมนี่บอกแล้วว่าให้มาคันอยากได้เลขให้มาเอาอยู่วัดเขียนไว้อยู่ป้ายนี่แหละว่าซั่น
อืม
จังได้ก็ถูกแล้วล่ะว่าซั่น
อ่าค่ะ
วางซั่นน่ะ
อืม
เราก็นำมาบัดนี้เราก็เห็นรูปอยู่ในหน้านี่คนบ่เคยมาเด้
ค่ะ
เราเห็นน่ะคนบ่เคยมาบัดนี้ผมก็บ่ขึ้นมาแล้วก็บ่เคยเห็นผม
อ่า อืม
ผมก็บ่ขึ้นมาผมก็ดักอยู่ลุ่มแล้วมาถวายของผมก็เลยบอกว่า อัน บอกกันซุ่ม พระนะ
ค่ะ
ลูกพระลูกหยังขึ้นมารับของในเด้อว่าซั่นเพิ่นมาถวายของว่าซั่นไปขึ้นไปรับให้แน่แทนแน่ว่าซั่น
อืม
เพราะว่าเมื่อยแน่นะตื่นเช้ามาก็เมื่อย
จ้ะพอรับแขกเบิดมือเบิดคืนเบิดมือเบิดเว้นเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น ปวดแข้งปวดขาแน่สินะ
ค่ะบ่ได้ติ่งคิงเลยค่ะ
แม่น
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยแล้วว่ามันบ่แม่นผู้นี้ว่าซั่นนี่
อ่า
บ่แม่นผู้นี้บ่แม่นอาจารย์ผู้นี้ว่าซั่นนี่
อ่า
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นไปนำไม้ดูว่าซั่นนี่ ไปนำมาดูไปเอิ้นอาจารย์มาดูอาจารย์อยู่ไสซั่น ไปเห็นหน้าอาจารย์นะ
อ่า
เคยมาแล้วแบบว่าโอ้ยเราก็เหลียวเบิ่งเฮาที่แรกยายนี่เป็นหยังคือเหลียวเบิ่งผู้ขาคักแท้ผู้ขามันความผิดหยังซั่น
อืม
ย่างมาสิก็เหลียวเบิ่งจ้องนำอยู่ซั่นเอ้ายายนี่เป็นหยังนะ บัดนี้เราก็เลยว่า แต่ถวายของเสร็จเนาะถวายไอ้พวกเทียนพวกไข่พวกหยังเสีย
ค่ะ
แนวโยแนวกินเสร็จปุ๊บบัดนี้ ถวายสังฆทานเสร็จบัดนี้เราก็ถามโอ้ย จะมันคือกันนี่ว่าซั่นนี่
อืม
คือกันกับในฝันนี่ว่าซั่นนี่
อืม
คือกันกับผู้ใดล่ะคุณแม่ว่าซั่นนี่ อาจารย์นี่เราคือกันอาจารย์ไปหาหนูลี่เมื่อคืนนี่ว่าซั่นนี่
อืม
บอกหนูให้มา บอกหนูให้มาเบิ่งเลขอยู่นี่ว่าซั่นนี่
ค่ะอืม
เพิ่นว่า
โอ้
บัดนี้ระหว่างสิมันบ่แม่นเลข41นี่ว่าซั่นนี่
อืม
เลขตัวใดล่ะคุณแม่ว่าซั่น เลข42ว่าซั่นว่า
โอ้42
แม่น42โคโล
อืมอาจสิบัง41 42มันก็ใกล้ๆกันเนาะอาจารย์เนาะมันก็เป็นไปได้เนาะอาจารย์
แม่น
อืม
นี่ล่ะ
เงแต่ว่าเพิ่นฝันเห็นฮอดหน้าฮอดตาอาจารย์นี่แหล้วมันคักหลาย
แม่น
เนาะทั้งๆที่คนบ่เคยเห็นเนาะ
ฝันเห็นหน้าเห็นตาแล้วดิโอ้ยแม่นแม่นแม่นลายจังซี่ล่ะแม่นจังซี่ล่ะตุปุจังซี่ล่ะเราบ่ว่าเฮาอ้วนหรือว่าเฮาตุปุนี่
อือ <laughs> เพราะว่าปกติ
จัก
YouTube ถ่ายไปนี่ก็ ทางข่าวถ่ายไปก็บ่เคยเห็นหน้าพระอาจารย์จักเทื่อแหม
ว่า
เนาะเว้าถึงหั่นน่ะเพราะว่าเพิ่นจังได๋ค่อยรู้
แม่น
เห็นหน้าเห็นตาตุปุจังซี่แหล้วเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น คือแม่นล่ะแม่นล่ะว่าซั่นตุ๊ปุ๊จังซี่ล่ะว่าซั่นนี่โอ้ย แล้วว่าอันเลข41บ่แม่นเด้ออาจารย์42ว่าซั่นนี่ ก็คือแม่นสิแม่นความเราเฮาก็บ่รู้คือกันนี่
เนาะก็เผื่อไว้อาจารย์มันตัวเดียวนึงขึ้นลงตัวเดียวนึง
แม่น เพิ่นล่ะว่า42บ่แม่นที่41นี่อาจารย์ว่าซั่น42เด้อว่าซั่นนี่
จ้ะ
เลขมันขึ้น42เลยว่าซั่นน่ะ เพิ่นล่ะมาบอกเพิ่นสิอยาก ให้ เฮาได้อิหยังก็
ให้มันได้ตรง
ได้สร้าง
ค่ะได้ตรงๆเลย
เพิ่นอยากช่วยสร้างนำจังซี่นะ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้เฮาโรงยาก็ทันได้แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
โรงยาโรงหยังก็ทันได้แล้วไว้ถ่ายคนมาทางไกลมาพักมาเช่าเนาะค่ะอาจารย์
แม่นพอได้อยู่ได้เซากันจังซี่นะ
ค่ะบ่ได้หลบฟ้าหลบฝน
ผู้ใดมาก็ได้นอนผู้ใดมารักษาก็ได้นอน
ค่ะ
ให้นอนนำแน่เด้อค่ะอาจารย์
ห่วย คือว่าจังซั่นเนาะ
ทุกมื้อนี่กินแต่อันนอนศาลากินข้าววัดเด้อค่ะ
บ่
ค่าถ่ายคลิปเอาไปเอามาแพงเงินไว้เติมน้ำมันอาจารย์บัดนี้
เออเอา
คันสิซื้อกับข้าวกินก็โอ้ย ยันบ่มีค่าน้ำมันไปเฮ็ดข้าวบัดนี้ก็ ชะงักไว้กันอดเอาไปขอกินข้าววัดเอาซั่นเนาะอาจารย์
บ่โอ้เอาไปก่อน
มาเมื่อเช้านี้ก็มาทันเข้าวัดพอดีอาจารย์
ผู้ใดได้ยินได้ฟังก็กดไลค์กดแชร์ซอยแหน่เนาะ
จ้า
พอได้เป็นกำลังใจพอได้ค่าน้ำหมอกน้ำมัน
ค่ะนี่ละยอด
ซอยพรพารวยแหน่สินะ
ค่ะเพราะว่ายอดวิวตกหลายอาจารย์เลยจนบ่กล้าซื้อแนวกินข้างทางเลยบัดนี้ต้องรอไปกินข้าววัดอย่างเดียว
ซอย ครับ
ประหยัดเงินไว้อาจารย์เอ้ยช่วงมันลงเนาะอาจารย์เนาะช่วง
เอา คันแวะมาทางพี่ก็มาแวะกินข้าวได้เด้อ
โอ้ยมาวัดอาจารย์บ่อด
เช้าก็กินเด้อ
<laughs> มาวัดอาจารย์บ่อดเลยเจ้าค่ะ ว่าได้กินข้าวกินน้ำน้ำผู้เฒ่าเพิ่นมื้อเช้านี่อาจารย์ได้รับผ้าถอยพอดีเจ้าค่ะ
บัดนี้ เมื่อคืนนี้บัดนี้ เลยลองมานั่งทวนมึง
ค่ะ
โอ้เลขมันสิออกตัวใดเนาะขอเบิ่งขอส้มนี่เด้อว่าซั่นนี่
ค่ะ
ขอเบิ่งขอส้มแหน่ว่าซั่นนี่
จ้ะ
ว่าจังซี่ เลขที่ว่าเมืองมนุษย์นี่มัน วันที่16สิงหาเนี่ยพ.ศ. 2566เลยเนาะ
ค่ะ
ขอส้มแหน่เลขเมืองมนุษย์มันเป็นโตจังไดว่าซั่นนี่ แล้วขึ้นแล่นขึ้นมาแล้วดิเลข1คูรูเลย
ค่ะ
แล้วก็เลข5โอ้จังได๋ก็ออก51อยู่แล้ว15อยู่แล้ว
15อาจารย์เนาะ
15 51หั่นล่ะ
ค่ะ
ประมาณเนี้ย
กลับไว้นำลางเทื่อเฮาค่อยบ่กันเสียใจเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะพอดีมันตรงกับเลขอันนั่งริมโขงนะ
ค่ะ
พอดี
ตรงกับพญางูใหญ่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่ โอ้เป็นถึกจำบุญพอได้เฮ็ดได้สร้างนี่
ค่ะ พอได้เฮ็ดโรงยาแล้วเนาะอาจารย์เนาะค่ะทางวัดพระอาจารย์อย่าลืมจดเบอร์โทรพระอาจารย์ใส่นำเด้อลูกเด้อค่อยบ่ได้ไปแปะทีหลัง
แม่ จ้า พอได้เฮ็ดได้สร้างโอ้ยให้เพิ่นผู้ใดได้ไปได้มาได้หลับได้นอน
ค่ะ
เพราะว่าคันเฮ็ดตัวนั้นแล้วก็สิมีหม่องโรงฉันจังซี่นะพระเฮาก็หลาย
ค่ะ ค่ะ
พระรวมๆแล้วก็17พุ่นนี่
ตอนนี้17รูปแล้วเนาะ
17แล้ว
ค่ะ17รูปเด้อค่ะพี่น้องเด้อตอนนี้
แม่น ศาลาหลังนี้น้อยบ่พอนั่งนี่น่ะ
ค่ะลงฉันบ่พอเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่า
บ่พอเลยบ่พอนั่งเลยเพราะว่ามันหลังน้อย
ค่ะ
เป็นหลังเก่านำ เริ่มรั่วเริ่มหยังก็เลยเฮ็ดใหม่
ค่ะ
จั่งว่าโอ้สิบ่มีเป็นหยังบุญเฮาอยู่ว่าเทวดาก็สิบ่ช่วยอยู่ว่าเนาะ
ค่ะ
ให้เพิ่นช่วยเฮ็ดช่วยทำช่วยแหน่ช่วยเฮ็ดช่วยสร้าง ผู้ใจบุญก็ได้เนาะ
ค่ะอาจารย์
แม่นบ่ บ่ว่าอยู่ทางไกลหรือทางไกลหรือต่างประเทศก็ได้เนาะแม่นบ่
ค่ะ อันอาจารย์ เฮ็ดยันต์หยังค่ะเนี่ยยันต์ ให้ FC บ่ค่ะเลย
อันนี้ตะกรุด
ตะกรุด
กินบ่หมด
ตะกรุดกินบ่เบิดเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
อริยทรัพย์
อริยทรัพย์เด้อค่ะพี่น้องเด้อกินไม่หมด
แม่น เฮาเขียนเองกับมือเลยนะ
ค่ะ
จ้ะ เขียนเองเลยจ้ะ
ค่ะ
อันตะกรุดอันนี้คันเอาไปใส่ในกระเป๋าเงินนี่เงินสิบ่ขาดเด้
โอ้ค่ะอาจารย์
เงินสิบ่ขาดกระเป๋าแต่ว่าเราต้องรู้วิธีคือว่า ทุกวันพระเราต้องบูชากระเป๋าเงินพร้อมเด้
ค่ะที่อาจารย์บอกแต่งขันหาบูชานำเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ
เป็นจั่งใดเอาไปใช้บ่ฝันบ่
ส่วน
โยมพี่พรนะเอาไปใช้เป็นจั่งใดน้อ
ฝันแต่บ่เป็นตัวเป็นตนอาจารย์
บ่
ก็สิมาขอบารมีนำอาจารย์นี่ละ15นี่ละสั่นมันโลด
มา เอาแล้วบ่
เอาเลยเด้
เอาแล้วบ่เนี่ย
จ้ะ
โอ้ยเอาก็บ่บอกกันเนาะ <laughs> โอ้ยบ่ได้เตรียมกันเนี่ย
โอ้มันเต็ม ค่ะพี่น้องคะนี่ก็ฟังจากพระอาจารย์เพิ่นมาเนาะค่ะพี่น้องตื่นเช้ามาเห็นเป็นโตเป็นตนเป็นๆเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อจากที่บ่เคยเห็นหน้าเห็นตาพระอาจารย์เนาะค่ะ ซึ่งพระอาจารย์บอกมาเอาเลขฮอดวัดค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็บ่เคยเห็นหน้าพระอาจารย์ มาแล้วก็ คัดฮอดโตพระอาจารย์พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อว่าแม่นหรือบ่แม่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะปานนั้นล่ะค่ะฝันที่เป็นจริงเนาะค่ะปาฏิหาริย์มีจริงพี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะว่าคนบ่เคยเห็นหน้าเห็นตากันเนาะค่ะบัดมาฮอดแล้วฮู้พระมี17องค์นี่ฮู้ว่าองค์ใดเข้าฝันองค์ใดที่ไปเข้าฝันนั่นเนาะพี่น้องเนาะค่ะแปลกแต่กิ่งนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วที่วัดป่าช้า เนาะค่ะพี่น้องค่ะวัดป่าช้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อวัดป่าช้านี่ก็คือว่าเป็นฝันที่ ตื่นเช้ามาเป็นความจริงค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเพิ่นบอกบ่แม่น41เป็น42อันนี้เฮาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถ้ามักก็จัดจวดๆถ้าบ่มักก็ผ่านไปค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายทุกๆท่านเนาะค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้จนจบคลิปเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ขามโฆษณาแอดก็ขอให้พี่น้องปองปายทุกๆท่านเนาะค่ะเกิดมาชาติใดตราบใดที่ยังบ่ถึงพระนิพพานขออย่าให้พี่น้องได้พบคนอย่าได้พบได้พ้อคนพาลสันดานหยาบให้ได้พบได้พ้อแต่นักปราชญ์ชาติบัณฑิตเนาะพี่น้องเนาะธรรมอันใดที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายได้รู้แล้วเห็นแล้วขอให้เฮาทั้งหลาย ได้หูได้เห็นธรรมนั่นตามพระพุทธองค์เนาะพี่น้องเนาะ เกิดภพใดชาติใดตราบใดที่ยังบ่ถึงซึ่งพระนิพพาน คำว่าทุกข์ยากลำบากขออย่าให้ได้พบพ้อ สิ่งหนึ่งประการใดที่ปรารถนาดีแล้ว บ่ผิดต่อศีลต่อธรรม บ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมือง บ่เบียดเบียนต่อบุคคลอื่น สัตว์อื่น ขอจงสำเร็จ สำเร็จสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้อง ขอให้สมหวังทุกประการเทอญพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ